สวัสดีค่ะซอสเซลแคมนะคะ วันนี้ช่วงพักเที่ยงนะคะ ก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก่อนจะออกไปข้างนอกนะคะ เราต้องดูแบบว่า เฮ้ย จะไปพบปะผู้คนหน้าเป๊ะเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการสร้างความโดดเด่นบนใบหน้านะคะ
ข้าวไหมคะ
ตอนนี้นะคะก็แบบว่า
เอาไปกิน เอาไปกินไหม
พับหน้าเล็กน้อย <laughs> ดูมันไม่เหมาะสมกับใบหน้าเลยนะคะ เพราะว่าพับมันเล็กเกินไปค่ะ มันเป็นเพราะพับเล็กหรือว่าหน้าใหญ่คะ ก็ไม่รู้สินะ เฮ้ยเพื่อนร่วมงานหัวเราะกันเต็มเลยอะอุ้ยตาย
ตอบได้ว่าหน้าใหญ่
อุ๊ยมีมีแบบว่าคนอยู่ข้างๆด้วย ดิฉันจะบอกนะคะว่าเวลาเดินไปข้างนอกใช่ไหมคะ เราต้องสร้างความโดดเด่นบนใบหน้า เวลาคนมองมาปุ๊บก็แบบเฮ้ยจบไปนะคะ ปกติเราเคยเห็นใช่ไหมคะ คนจะแบบชอบเขียนดาวใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แบบว่าสร้างความโดดเด่นบนใบหน้านะคะ ดิฉันก็จะทำแบบนั้นบ้างค่ะ
หมดแน่เลย เอาไปด้วยกันไหมเนี่ย
ดาวนะคะ
มาตอประเด็นคือหมดแน่เลย
เราจะออกไปกินข้าวนะคะ
วันนี้เราอยากอัพรูปสวยๆอยู่ๆเพื่อนเราตอเพิ่มมาในเฟซสี่พันเจ็ดว่ะ
แต่ว่า ดาวที่เราเขียนนะคะ มันบอกว่าปกติคนก็เขียนแบบ
เพื่อนรับหมดเลย
ไม่เล่นฉันเลิกเล่นให้เจ็บปวดทรมาน
เขียนดาวอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็จะแบบว่าเฮ้ย
ลบ แอปพลิเคชัน request ทิ้ง
มันก็เป็นดาวนะ
ไม่เล่น พี่ก็ไม่รู้
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เฮ้ย
แป๊กเขาแบบโพสอะไรในเฟซปะ
จะเขียนเล็กๆ เพื่ออะไร เขียนก็เขียนให้มันใหญ่ไปเลย คนจะได้มองเห็น เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นดาวอยู่ใต้ตา โอเคเปล่า ถ้าเขียนอย่างนี้ปุ๊บ มองไปแต่ไกลๆ เห็นปุ๊บ อ๋อ รู้ว่านี่คือดาว
อีกห้านาทีค่ะให้เวลาห้านาทีค่ะคุณพี่
จบไหม จะออกไปทานข้าวกันเลยใช่ไหมคะ โอเค ไปเลยค่ะ พร้อมหน้าแป๊ะจบค่ะ